สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้โรตีจะต้องไปเปลี่ยนยางรถนะคะ จากยางที่ใช้สำหรับหน้าหนาวนะคะ ให้มาเป็นยางสำหรับหน้าร้อนนะคะ จริงๆเนี่ยมันจะต้องไปเปลี่ยนรู้สึกว่าน่าจะ
สิบห้า เมษาค่ะ
ต้นเดือนมีนานะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะคะ แต่ว่าติดช่วงโควิดที่อู่เขาก็จะปิดออกมาเพราะว่ารถเราก็ไม่ค่อยได้ขับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โรตีก็ขับเฉพาะเวลาไปซื้อกับข้าวอะค่ะ ปกติเนี่ยจะต้องจองคิวนะคะ แต่อู่ที่โรตีไปเนี่ยไม่ต้องจองอะ ไปถึงเขาก็ว่าให้เหมือนไปต่อคิวเลยอะค่ะ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนไม่ต้องจองคิวนะคะ ก็เลยไม่รู้ต้องไปรอนานเท่าไหร่ ไปกันเลยค่ะ
ก่อนออกไปนะคะ โรตีก็เตรียมยางใส่ทั้งสี่เส้นน่ะนะคะ ต้องเอามาใส่ท้ายรถค่ะ ข้างหลังสอง แล้วก็เดี๋ยวไปวางข้างหน้าอีกสองชิ้นนะคะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยโรตีไม่มีที่เก็บก็จะเอาไปฝากไว้ที่ร้านนะคะ ถ้าโรตีจำไม่ผิดราคาของปีที่แล้วอยู่เส้นละห้ายูโรนะคะ ยี่สิบยูโรต่อหกเดือนนะคะ ทั้งปีก็สี่สิบยูโรค่ะ ถ้าเรามีที่เก็บเรายกขึ้นยกลงหน่อยนะคะ ก็ประหยัดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นค่าเก็บยางค่ะ
โรตีมาถึงที่ร้านแล้วค่ะ โชคดีมากเลยไม่มีคิวรอ เดี๋ยวคงเข้าไปได้เลย โอเค
มีช่างสามคนค่ะ เข้ามาถึงปุ๊บเขาก็ยกยางออกนะคะ
แล้วค่ะตอนนี้เขาก็ยกรถขึ้นไปนะคะ สูงๆ นี่เขาก็เตรียม เตรียมของแล้วค่ะ
ใช้ตัวสกรูไฟฟ้าค่ะ ถอดน็อตแล้วก็ยิงน็อตเข้าไปใหม่นะ
เดี๋ยวเสียงดังโรตีออกมาข้างนอกเนี่ยค่ะ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ เสร็จแล้วโรตีแวบเข้าไปจ่ายตังค์ออกมาก็เสร็จแล้วเสียไป ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ยูโรค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องให้โรตีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ